หลังจากที่ทรงใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศมานาน เมื่อถึงคราวต้องเสด็จนิวัตพระนคร พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนสุโขทัยธรรมราชาในขณะนั้น ก็ได้ทรงเข้ารับราชการทหารในกองร้อยทหารปืนใหญ่รักษาพระองค์
ก็เสด็จกลับมา ตอนนั้นก็พระชน 21 ย่าง 22 เสด็จกลับมาก็ทรงเข้ารับราชการ กองทัพบก ทันที นะฮะเป็นนายร้อยโท ตำแหน่ง นายทหารคนสนิท เสนาธิการทหารบก ประจำกอง กรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์นะครับ หลังจากนั้นก็ย้ายไปประจำกรมบัญชาการกองทัพน้อยที่ 2นะครับในฐานะนายทหารฝ่ายเสนาธิการ สิ่งที่มีหลักฐาน อยู่เรื่องของการที่กรมพิษณุโลกท่านจัดให้มีการซ้อมรบ ที่ทุ่งหันตรา พระนครศรีอยุธยา ซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสุโขทัย ก็ทรงนำกองทัพน้อย ที่ 2อยู่ในขณะนั้น ก็ ท่านเป็นฝ่ายแดง ยกทัพมาจากลพบุรี เข้ามาเพื่อที่จะตีค่าย ของกองทัพน้อยที่หนึ่งฝ่ายขาว ซึ่ง ทางฝ่ายขาวเนี่ยก็ตั้งรับ ด้วยป้อม แบบเยอรมัน วางลวดหนามกีดขวางอะไรต่างๆฝ่ายแดงก็ต้อง พยายามที่จะ ตีแต่ก็ตีไม่สำเร็จก็ถอยกลับไปหลายหน ในที่สุดก็เลยโหมบุกด้วยกำลังทั้งหมด ในตอนเช้ามืดวันที่ 19 มีนาคม การรบตรงนั้นก็เป็นการรบด้วยปืนใหญ่อยู่หลายชั่วโมง แล้วก็จึงถอยกลับตามแผน เราก็อาจจะบอกได้ว่าสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสุโขทัยท่านได้แสดงความสามารถในฐานะนายทหารปืนใหญ่อังกฤษในครั้งนั้น นะครับในการซ้อมรบที่ทุ่งหันตรา
ในปี 2460 ก็ทรงลาราชการเพื่อขอทรงผนวดนะคะ ตอนนั้นพระชนมายุได้ประมาณ 24 พรรษา นะคะ มีพระอุปัชฌาย์ก็คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสเป็นพระอุปัชฌาย์ ซึ่ง สมเด็จพระอุปัชฌาย์นี้ท่านเป็นสมเด็จพระสังฆราชเพราะว่าท่านเป็นพระราชโอรสรัชกาลที่ 4 แล้วก็ทรงผนวดตลอดชีพ
ฉายาของท่านเมื่อทรงผนวดก็คือปัชชาธิโป ก็ต้องทรงเรียงความแก้กระทู้ธรรม 6 เรื่อง ทรงได้รับรางวัล 3 เรื่องนะครับโดยสมเด็จพระอุปัชฌาย์เองเป็นผู้วินิจฉัยนะครับ
และสมเด็จพระสังฆราชก็ได้ทูลเชิญว่า เนื่องจากพระองค์ท่านเป็นโอรสองค์เล็กสุดมีพระเชษฐาหลายพระองค์เนี่ยถ้าผนวดตลอดชีพเลยเนี่ย จะได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชเหมือนกับพระอุปัชฌาย์ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นลูกคนเล็ก ก็คงจะไม่ได้ไปเป็นใหญ่เป็นโตที่อื่น ถ้าอยู่ตรงนี้อาจจะได้เป็นใหญ่ในหมู่สงฆ์
พระองค์ท่านก็เลยบอกว่า ท่านคงจะไม่สามารถจะผนวดตลอดชีพได้เพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยสุขภาพพลานามัยไม่ค่อยแข็งแรงอย่างหนึ่งแล้วก็
เรื่องที่สองก็คือทรงมีห่วงกังวลทางฆราวาสวิสัยแล้ว
ท่านมีความรักแล้วคือท่านก็มีจิตใจปฏิพัทธ์กับหม่อมเจ้าหญิงลำไพพรรณีซึ่งเมื่อลาจะผนวดแล้วเนี่ยท่านก็จะขออภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้าหญิงลำไพพรรณีค่ะ หม่อมเจ้าหญิงลำไพพรรณีท่านเป็นพระธิดาในกรมพระสวัสดิ์หรือว่าเป็นท่านน้าของรัชกาลที่ 7 เพราะว่าท่านเป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่ 4
ท่านก็คือน้องคนสุดท้องของสมเด็จพระพันปีนั่นเอง นะฮะ แล้วก็ไม่ใช่ใครอื่นหรอกนะครับ
พระมารดาก็คือพระองค์เจ้าอาภาพันนีเนี่ยค่ะก็เป็นพระธิดาของ กรม พิชิตปรีชากร นะคะ แล้วก็ เรียกว่าทั้งสองพระองค์คือรัชกาลที่7กับสมเด็จพระนางเจ้าราชินีเนี่ยทรงมีความสัมพันธ์คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีนั้นเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าพ่อเจ้าแม่เต้าว่างั้นเถอะเลือดดีทั้งสองฝ่าย นะทำนองนั้น
คือหลังจากที่รัชกาลที่7เสด็จกลับมาจากยุโรปท่านก็จะโปรดที่จะไปประทับอยู่ที่วังพญาไทซึ่งเป็นวังที่พระราชมารดาคือ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถประทับอยู่ที่นั่น
พระสมเด็จพระพันปีหลวงท่านก็เลี้ยงเด็กมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะนะฮะแม้แต่สมัยที่ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าท่านทรงพระเยาว์ท่าน ก็มีเด็กซึ่งแม่เลี้ยงมาเป็นเพื่อนเล่นมาอะไรอยู่ปกติ
หม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีเนี่ย ท่านถวายตัว รับใช้พระมารดารัชกาลที่6ที่7เนี่ยตั้งแต่2พรรษาแล้วค่ะ แล้วพอรัชกาลที่7กลับมาปุ๊บเนี่ยก็ทรงพบกันหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีตอนนั้นนะแบบท่านก็มารับใช้ใกล้ชิดรัชกาลที่7นะคะ แล้วก็มีความเรียกว่าประทับใจใน พระจริยวัตรแล้วก็ ต้องชะตากัน ซึ่งในปี 2461 ท่านก็ขอพระราชทานอนุญาตรัชกาลที่6เนี่ย ทำการอภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีนะคะ
คราวนี้ไอ้การพระราชทานพระบรมอนุญาตแต่งงานเนี่ย มันเพิ่งมี <coughs> กฎ มณฑียบาลขึ้นมาที่ให้เจ้า ที่จะแต่งงานต้องขอพระราชทานพระบรมอนุญาตเสียก่อนจึงจะแต่งได้ นี่ก็เป็น คู่แรก <laughs> ที่ประเดิมตามกฎหมายนี้นะฮะ
นะคะท่านก็มีเรียกว่าจดหมายหรือว่าเป็นพระราชหัตถเลขาเนี่ยถึงรัชกาลที่6ว่าจะขอ อภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีเพราะว่าท่านมีความผูกพันกัน
หนังสือกราบบังคมทูลผมขออ่านตรงนี้เลย ได้ปฏิพัทธ์รักใคร่กับหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีธิดาแห่งเสด็จน้า จุดๆจึงใคร่จะทำการสมรสกับเจ้าหญิงนั้น แต่เดิม <coughs> ชอบพอกันฉันเด็กและผู้ใหญ่ และสมเด็จแม่ก็โปรดให้หญิงรำไพ มารับใช้ ข้าพุทธเจ้าอยู่เสมอ นะครับก็คือคล้ายๆว่า แม่ก็เห็นดีด้วย <laughs> ทำนองนั้น นะครับก็ได้รับพระราชทานพระบรมอนุญาต งาน พิเศษสมรส ที่พระที่นั่งวโรภาสพิมานพระราชวังบางปะอิน พระนครศรีอยุธยา ก็มีการผสมผสานระหว่าง ราชประเพณีหรือประเพณีโบราณ กับประเพณีตะวันตก ซึ่งน่าสนใจ
เป็นครั้งแรกที่มีการ ถามตอบแบบตะวันตกเหมือนกับเข้าโบสถ์นะคะเป็นการให้สัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปเหมือนกับเป็นคำให้สัญญา ของ คู่บ่าวสาวอันนี้ก็เหมือนกับเป็นอิทธิพลตะวันตกที่เข้ามา ในสังคมไทยค่ะ
แล้วก็ตามด้วยแบบไทยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานน้ำพระมหาสังทักษิณาวัตรและทรงเจิมที่พระนารายณ์
และอีกอันหนึ่งก็คือมีของชำร่วยครั้งแรกก็คือเป็นแหวนเพชรซึ่งพระพันปีหลวงคือพระมารดาเนี่ยท่านจะสะสมเครื่องเพชรอยู่แล้วแล้วก็แต่ว่าท่านพระราชทานเฉพาะเจ้านายที่เป็นพยานในพิธีแต่งงานเท่านั้นไม่ได้ให้ทุกคน
มีบันทึกว่าเป็นแหวนทองคำลงยาประดับเพชร จารึกว่าอภิเษก แต่ว่าเรายังหาไม่เจอ <laughs> มันน่าสนใจตรงที่ว่าบันทึกเขียนว่าไง สิ่งที่ใหม่อีกอย่างหนึ่งก็คือมีการจดทะเบียนแต่งงานมันก็มีสมุดซึ่งหน้าปกเขียนว่าทะเบียนแต่งงาน <laughs> นะครับถ้าเปิดเข้าไป ก็มีคู่สมรสลงพระนาม แล้วก็พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้า ทรงเป็นประธานและพยานเบอร์หนึ่ง แล้วก็มีพระบรมวงศ์เป็นพยาน อีกรวมแล้ว12องค์
ตอนนั้นเป็นนับว่าเป็นคู่แรกค่ะที่มีการจดทะเบียนแต่งงานเลยเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ย ไม่ว่าเป็นเจ้านายหรือคนธรรมดาเนี่ยก็จะมีนิยมมีภรรยาหลายคน นะคะแต่ว่ารัชกาลที่7เนี่ยท่านมีพระมเหสีพระองค์เดียวเป็นตัวอย่างที่ดีของครอบครัวในสมัยนั้นเลย ท่านก็ประทับอยู่ที่วังสุโขทัยอะค่ะวังสุโขทัยคือวังส่วนพระองค์ที่เป็นเรือนหอส่วนพระองค์เลยวังสุโขทัยเนี่ยเป็นถ้าเราไปดูภาพเก่าๆจะพบว่าเป็นเรือนมีเรือนน้ำพระตำหนักน้ำพระตำหนักไม้และก็ตำหนักใหญ่เนี่ยค่ะก็ดูเรียบง่ายนะคะแต่ว่าก็สวยงามสง่าแต่ว่าไม่ได้หรูหราฟู่ฟ้ามากนัก
ซึ่งก็แสดงถึงความสมถะความไม่ได้ต้องการอะไรมากของท่าน แล้วก็ ข้างหน้าพระตำหนักก็เป็นสนามหญ้า มีสนามเทนนิสเข้าใจว่าอยู่หลังตำหนัก แล้วก็มี คอร์ตสควอช แล้วก็มีห้องอัดรูป ห้องมืด คือท่านทรงทำเองนะคือท่านถ่ายรูปเองท่านล้างเองอัดเอง
ก็คือตอนที่ท่านไปรับราชการทหารใช่ไหมคะซึ่งปัจจุบันนี้มันอยู่ที่กองพันปตออยู่ตรงเกียรติกายเนี่ยก็ไม่ไกลจากวังสุโขทัยเท่าไหร่
ก็เล่าบอกว่าท่านทรงขับรถซิงเกอร์ไป จากวังสุโขทัยไปที่กรมทหารแถวเกียรติกายนะ สมเด็จทำอะไรระหว่าง ที่พระปกเกล้าสมเด็จเจ้าฟ้าไม่เสด็จอยู่ก็ทรงปลูกต้นไม้ตัดดอกไม้ไว้แต่งพระตำหนักดูแล ทุกอย่างให้เรียบร้อย
เรียกง่ายๆนะคะไม่ใช่ราชาศัพท์ก็คือท่านก็เป็นแม่บ้านคอยดูแลบ้านแล้วพระสวามีกลับมาท่านก็จะต้องเตรียมอาหารมีการดูแลใกล้ชิดนะคะเพราะว่ารัชกาลที่7เนี่ยท่านทรงสุขภาพพลานามัยไม่ค่อยแข็งแรงนะก็ต้องมีการ ดูแลใกล้ชิด
จะทรงกีฬาเช่นเทนนิสอะไรด้วยกัน แล้วก็เสวยน้ำชาเสวยพระอาหารค่ำก็เป็นทีว่าเสวยพระอาหารค่ำกับพื้นที่เฉลียง <laughs> นะฮะ
คือจะ ไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดนะคะจะอยู่ใกล้ชิดกันตลอด ตอนนั้นจะไม่ได้เรียกว่าพระราชโอรสบุญธรรมค่ะเป็นเด็กๆในพระราชอุปการะเพราะว่าพระราชบุญธรรมก็จะเป็นพระองค์จิรศักดิ์ในสมัยหลังแต่ตอนนั้นที่ท่านยังเป็น พระอนุชารัชกาลที่6แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้ามณีเป็นพระชายาเนี่ยท่านก็จะมี เลี้ยงเจ้านายรุ่นเด็กๆไว้ในพระอุปการะหลายพระองค์อย่างเช่นหม่อมเจ้าคัสวัตจักรพันธ์หม่อมเจ้ากำมลีสารชุมพล แล้วก็หม่อมเจ้าอัชชาจักรพันธ์เนี่ยก็เป็นรุ่นแรกๆที่ท่านทรง รับในอุปการะก็คือท่านจะส่งเรียนหนังสือแล้วก็ท่านจะ รับใช้ใกล้ชิดอยู่ใกล้เบื้องพระยุคลบาทนะคะ ก็มีเจ้านายเล็กๆหลายพระองค์
ก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้มีพระราชโอรสธิดา แต่ท่านเลี้ยงเด็กไว้เยอะมันก็เป็นครอบครัวแหละ ส่วน ที่เรามักจะบอกว่าพระราชบุตรบุญธรรม คือพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศิรศักดิ์สุประภาส ทรงเลี้ยงเมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์แล้วนะ ฮะมาทีหลังพระองค์จิรศักดิ์นั้นเนี่ย ท่านเป็นญาติใกล้ จริงๆแล้วท่านก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน นะ
เพราะว่า พระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาสเนี่ยเป็นพระราชโอรสของพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุขเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ซึ่งเป็นเสด็จอาแท้ๆของพระองค์ นั้นจังเจ้านายเวลาที่เขาจะรับเนี่ยก็คือต้องตามพระอิสริยยศนะคะ เจ้านายรุ่นเด็กๆที่ ทรงรับเลี้ยงไว้ตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นกษัตริย์เนี่ยก็เป็นอีกชุดหนึ่งแต่เจ้านายที่รับเป็นพระราชบุตรธรรมก็คือต้อง มีความใกล้ชิดทางพระสายโลหิตด้วย ก็คือ พระองค์จิรศักดิ์เนี่ยเป็นโอรสองค์สุดท้องของ พระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุขเจ้าฟ้าภาณุรังสีซึ่งเป็นน้องแท้ๆของรัชกาลที่5ก็คือมีความใกล้ชิดสนิท ทางสายโลหิตมากกว่า
เพราะนั้นท่านก็ มาเลี้ยงเป็นเด็ก เหมือนเด็กเด็กอื่นๆเลี้ยงเล่นอยู่กับเด็กอื่นๆแต่โอเคท่านอาจจะรักเป็นพิเศษ เพราะว่ามันมีความสัมพันธ์ทางสายเลือด ใกล้ แล้วการที่มาเป็นพระราชโอรสบุญธรรมนั้นเนี่ย ท่านไม่ได้จดทะเบียน เป็นลูกบุญธรรมจนกระทั่งเสด็จพระสมบัติแล้ว คือท่านมีความระมัดระวังไม่ให้คนเข้าใจว่าท่านจะยกพระองค์จิรศักดิ์เป็นรัชทายาท เพราะฉะนั้น ทางสายพระองค์จิรศักดิ์ลูกพระองค์จิรศักดิ์จึงใช้ นามสกุลว่าศักดิเดชภานุพันธ์ นะครับคือจริงๆแล้วเป็นภานุพันธ์แต่ว่าเป็นพระบุตรบุญธรรมของประชาธิปกศักดิเดช พูดถึงเรื่อง การเลี้ยงเด็กของท่านเนี่ยนะ มันก็น่าสนใจว่าท่านเลี้ยงแบบใกล้ชิดแล้วก็ไม่มีพิธีรีตองอะไรมาก แล้วทรงเป็นกันเองแล้วก็เด็กก็จะคุยกับท่าน บ้างอะไรบ้างเด็กพวกนี้ไปโรงเรียนไหมก็ไป ผู้ชายก็ไปโรงเรียนนอกวังผู้หญิงเรียนในวัง กับครู ก็จะได้เรียนภาษาอังกฤษอะไรต่างๆมาตั้งแต่ต้น ก็เล่นกีฬาทั้งหลาย ท่านก็จะเน้นบอกว่าไอ้กีฬาเนี่ยนอกจากว่าทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ย มันก็ยังฝึกการทำงานเป็นทีมฝึกให้มีน้ำใจ นะก็เป็นการฝึกอุปนิสัยด้วย ดูหนังทุกวันพุธ เมื่อคืนเวลา 19 น.หนังก็เป็นหนังเงียบ หนังไร้เสียงพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าจะทรง ซอ โดยทรงใช้ซอตุ่น ท่านก็จะเล่น เพลงประกอบไอ้หนังเงียบไปก็มีพระราชดำรัสให้เด็กๆที่วัดยาวุธบอกว่าเวลาดูหนังเนี่ย ให้ดูแล้วสังเกตไปด้วยนะไม่ใช่ดูเล่นๆสนุกสนุกเฉยๆเสด็จไปไหน ก็จะทรงคัดเด็กไปสักสองสามคน คล้ายๆเป็นผู้ช่วยมหาดเล็ก ไปคอยรับพระมาลาหรือพระแสงดาบอะไรเงี้ยนะนั่นก็คือทรงฝึกให้รู้จักรับผิดชอบรู้จักกาลเทศะแล้วก็รู้จักที่จะเคารพมหาดเล็กจริงๆเขาซึ่งจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีฐานะดอนศักดิ์ต่ำกว่า สื่อสารการแสดง เรื่องหนังแหวนวิเศษซึ่ง โชคดีว่าเหลือมาได้ครบม้วนครบเรื่องเลยนะ ตัวเรื่องของหนังเองนี่สอนให้มีเมตตาธรรม นะฮะไม่ลุ่มหลงในเวทมนต์คาถาที่ได้แหวนวิเศษมาไปเที่ยวสาปไอ้พ่อเลี้ยงเป็นหมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ เอากลับมามันสงสารมันกลับมาเป็นคนใหม่อะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าจุดสำคัญก็คือว่ามันไม่ใช่เรื่องไปถ่ายหนังเท่านั้นไง ให้เด็กรู้จักธรรมชาติให้รู้จักหาของกินจากธรรมชาติให้รู้จักดูแลกันเองไม่ให้ใครไปโดนงูกัด ทั้งหมดเนี่ยผมเรียกว่าโฮมสกูลของพระปกเกล้า โรงเรียนในบ้าน เรียนรู้ความรู้จากโรงเรียน แต่ว่าที่บ้านนั้นเล่นกีฬา นะฮะร่างกายแข็งแรงมีวินัย นะฮะเล่นการตามกติกาเป็นทีม ทัศนศึกษาสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนะ ปฏิบัติจริงแสดงออกสุนทรียะ แล้วก็มีคุณธรรมประจำจิตก็ตกลงก็คือเป็น คนที่สมบูรณ์ทั้งกาย วาจาใจกลับไปใหม่ ผู้ประเสริฐในมวลมนุษย์
หลังจากที่อภิเษกสมรสแล้วประมาณปี 2463 พระมารดาสิ้นพระชนม์แล้ว พระองค์ท่านก็ตัดสินพระทัยที่จะไปประเทศฝรั่งเศส นะคะ ก็กราบบังคมทูลลารัชกาลที่6เนี่ยไปเรียนศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกฝรั่งเศสเอลกอเดอแกค่ะ ตอนที่ไปศึกษาต่อที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยท่านใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการไปศึกษาด้วยค่ะ เพราะว่าท่านถือว่าเป็นการเพิ่มพูนความรู้ส่วนพระองค์เพื่อจะมาพัฒนาบ้านเมืองเนี่ยพระชายาเนี่ยก็คือสมเด็จพระนางเจ้ามณีเนี่ยก็ไปทรงเรียนศึกษาวิชาภาษาเพิ่มเติมภาษาฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็วิชาการบ้านการเรือนอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ
ได้เสด็จไปฝรั่งเศสทั้งสองพระองค์ทั้งนี้เพราะว่าท่าน ทรงพระประชวรก็บอกว่าโรคเรื้อรัง ก็เลย ทูลลา ราชการไปรักษาพระองค์ที่ฝรั่งเศส ประเด็นก็คือว่าเราสังเกตได้ว่าเสด็จฝรั่งเศสนั้น พอท่าน หายประชวรท่านก็ต้องการจะศึกษาทหารต่อ แล้วก็ทรงใช้เงินของพระองค์เองก็แปลว่าทรงตั้งพระทัยที่จะยึดการทหารเป็นอาชีพ ท่านไม่ได้คิดว่าท่านจะเปลี่ยนเป็นอื่น ก็อันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์ ว่าจะเป็นทหารนั่นแหละ ต่อไป
หลังจากทรงอภิเษกสมรสแล้วก็ได้เสด็จประทับณวังสุโขทัยค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนสุโขทัยธรรมราชาได้ทรงปฏิบัติราชการทหารในตำแหน่งหน้าที่ต่างๆด้วยความเรียบร้อย ส่วนพระชายาก็ทรงดูแลพระตำหนักและพระโอรสบุญธรรมด้วยความใส่พระทัย เมื่อมีเวลาก็จะทรงกีฬาด้วยกันค่ะ อาจกล่าวได้ว่าทั้งสองพระองค์นั้นทรงดำเนินพระจริยวัตรที่เรียบง่ายเฉกเช่นคู่สามีภรรยานายทหารโดยทั่วไป แต่ความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะมาถึงทั้งสองพระองค์ในไม่ช้าค่ะ เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวประชวรและมีพระราชประสงค์ที่จะทรงแต่งตั้งพระอนุชาพระองค์เดียวที่เหลือ คือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนสุโขทัยธรรมราชาสืบราชบัลลังก์ต่อไป เรามาร่วมกันติดตามนะคะ ว่าพระองค์ท่านจะทรงรับมือกับพระราชภาระอันใหญ่หลวงนี้ได้อย่างไรในตอนหน้า I was a dark horse ค่ะ สวัสดีค่ะ